มาครับ วันนี้เราจะพามาดูนึ่งกลอยครับ นี่ครับผม นึ่งกลอย นึ่งมัน นึ่งเผือกนะครับ นี่สามอย่าง มีกลอย มีมัน มีเผือกนะครับ สามอย่าง วันนี้เรานึ่งเตรียมไว้นะครับ เอาไว้ใส่ห่อข้าวน้อยนะครับ พรุ่งนี้ 14 ค่ำเดือน 9 นะครับ ประเพณีอีสาน ปู่ย่าตายาย พ่อแม่พาทำนะครับ ห่อข้าวน้อยขึ้น 14 ค่ำเดือน 9 นะครับ ตามประเพณีอีสานนะครับ วันนี้ก็จะยุ่งๆ หน่อย เพราะต้องเตรียมห่อข้าวน้อยเยอะเลยนะครับ ขนมข้าวต้ม แนวอยู่แนวกินนะครับ เยอะเลย อันนี้เราก็เตรียมไว้นะครับ ตามประเพณีอีสานครับผม ห่อข้าวน้อยพรุ่งนี้ วันนี้ก็เตรียมห่อข้าวก่อน มาเด้อพี่น้องเอ้ย เฮ็ดห่อข้าวน้อยนำกัน มื้ออื่นก็ไปยายห่อข้าวน้อยเด้อ มื้ออื่น ห่อข้าวน้อย